รถเข้าใหม่นะครับ คันนี้เป็น x ห้า f หนึ่งห้าสี่ศูนย์ อี M Sport นะครับ เป็น Plug-in Hybrid เครื่องเบนซินนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ย service ศูนย์ตลอดปีนี้นะครับ มีการเปลี่ยนเกียร์จากในศูนย์มาแล้วนะครับ แล้วก็โช้คถุงลมนะครับ เปลี่ยนจากศูนย์มาแล้วนะครับ ถุงลมเนี่ยเปลี่ยนต้นปีนะครับ เกียร์เปลี่ยนเดือน สี่ ปีนี้นะครับ ต้องบอกว่าเกียร์เนี่ยใช้ยาวๆไปเลยนะครับ รถพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้คันนี้เป็นสีดำนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขับดีมากนะครับ เครื่องแรงแต่ว่าประหยัดน้ำมันนะครับ นั่งสบายมาก ภายในนะครับ คันนี้เป็นสีอัลมอนด์ ภายในสภาพดีเลยนะครับ เบาะหน้าหลังแผงประตูทุกอย่างหนังเดิมๆโรงงานหมดเลยนะครับพวงมาลัยยังสวยนะครับ หลังคาเปิดปิดได้นะครับ ไม่มีรั่วซึม เราถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้คือรถเพิ่งเข้ามาก็ถ่ายให้ดูว่ารถสภาพที่เข้ามาเนี่ย ถือว่าสภาพเนี่ยดีมากนะครับคันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยจอดในร่มตลอด เนี่ยครับเบาะหลังสภาพดีเลย ราคานะครับคันนี้ผมเปิดราคาเร้าใจไว้เลยนะครับ เพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รับรองว่ารถเนี่ยสภาพสวยนะครับ ยางใหม่สี่เส้นยาง Pirelli นะครับเพิ่งเปลี่ยนปลายปีที่แล้ว ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ